วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นค่ะยอร้านนี้นะคะเป็นร้าน Izakaya ชื่อร้านว่า shakariki432 ไม่รู้ว่าออกชื่อถูกหรือเปล่านะคะ Izakaya นะคะก็เป็นร้านสไตล์แบบร้านเหล้าของญี่ปุ่นนะคะมีอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่มหลากหลายมากๆเลยค่ะเวลาคนญี่ปุ่นเลิกงานมานัดสังสรรค์กับเพื่อนก็ร้านประมาณนี้ค่ะจะบอกว่าเมนูเขาอะเหมือนอ่านข้อสอบค่ะเมนูเยอะมากเล่มหนามากเลยค่ะอาหารก็เยอะมากมีทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานหวานเจี๊ยบและที่ประทับใจที่สุดนะคะที่นี่ก็คือแก้วน้ำไซส์ยักษ์มากค่ะใหญ่มากเครื่องดื่มที่นี่นะคะก็มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะวันนี้เราสั่งเป็นเหมือนแบบโซดายูสุโซดากับเพื่อนให้ดูความหนาของเมนูค่ะอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของร้านนะคะมีความมีกิมมิคใดๆเมนูแรกที่มาค่ะสลัดมันบดอันนี้อร่อยเกือบสั่งเบิ้ลแล้วกินแล้วสดชื่นมากเลยค่ะมีไข่มีมันฝรั่งด้วยกลมกล่อมลงตัวอันนี้ก็เป็นทาโกะวาซาบิส่วนราคาเดี๋ยวดูท้ายคลิปเอานะคะอาหารก็จะมีแบบสไตล์แบบกับแกล้มของทานเล่นไปจนถึงของทานอิ่มเลยค่ะอย่างราเมงก็มีค่ะชามใหญ่มากแบ่งทานกับเพื่อน2คนค่ะมิโซะราเมงค่ะเห็นกะหล่ำไหมคะเพื่อน recommend มากเลยค่ะว่ามันดีเพราะว่าตอนไปกินที่ญี่ปุ่นนะคะติดใจเป็นกะหล่ำสดๆเลยค่ะแล้วก็ราดน้ำมันแต่กะหล่ำที่นี่เขาแข็งไปหน่อยแต่ที่ญี่ปุ่นน่าจะกรอบกว่านี้ของทอดใดๆก็มีนะคะมากันแบบร้อนๆแบบนี้เลยในเมนูจะมีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆซูชิก็มีนะคะซาชิมิก็มีใครที่เคยผ่านไปผ่านมาแถวเดอะสตรีทนะคะร้านนี้ก็จะเปิดถึงตี 1เลยเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยส่วนเล็กส่วนน้อยมากยังมีเมนูอีกเพียบเดี๋ยววันหลังถ้ามาใหม่จะสั่งเมนูใหม่ๆมารีวิวนะคะเฟรนช์ฟรายก็มีมายองเนสที่เนี่ยเด็ดแต่มาร้านนี้นะคะแนะนำเบียร์เย็นคุยไปเมาท์มอยไปอร่อยเก็บตังค่ะ